การรักษาก็ใช้การฝึกชี่กงนะครับโดยการยืน ย่อเข่าเล็กน้อยมองตรงไปข้างหน้าแล้วก็หายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆนะครับแล้วก็ ยืนอยู่ในท่านั้น สัก5นาทีนะยืนค้างอยู่ในท่านั้นสัก5นาทีตอนเช้า5นาทีตอนเย็น5นาที ก็จะแก้อาการ ปวดเหล่านี้ได้นะครับ การฝึกชี่กงนี้ก็ ยังดีกับ คนที่มีปัญหาเรื่องของการ ปวดก้นกบนะครับมันจะช่วยให้ กระดูกในเข้าที่คนที่มีปัญหาเรื่องของหมอนรองกระดูกเคลื่อนเนี่ยมันก็จะดันให้ กระดูกในเข้าที่แล้วก็หมอนรองกระดูกที่มันเคลื่อนเนี่ยเข้าที่แล้วก็ สามารถที่จะ หลีกเลี่ยงการผ่าตัดนะครับเพราะว่าถ้าเราผ่าตัดเนี่ยก็จะเป็น ปัญหาใหญ่แล้วก็ค่าใช้จ่ายก็สูงนะคุณภาพของการใช้ชีวิตเนี่ยก็จะ ไม่ดีเหมือนเดิมแล้วนะครับเพราะว่ากระดูกสันหลังเราเนี่ยมันจะ ไม่แข็งแรงเหมือนเดิมเราไม่สามารถที่จะทำกิจกรรมที่ หนักๆได้เหมือนเดิมนะครับยกของหนัก นิดนึงก็ไม่ได้ออกกำลังกายหนักหน่อยก็ไม่ได้ก็ตอนท้ายคลิปเนี่ยเขาจะมี วิธีการฝึกชี่กงนะครับก็ลองไป ใช้ดูนะครับ แล้วก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์และก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ สวัสดีครับ
ด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้เราก็จะย่อเข่า นะ ย่อเข่าแล้วเรากะว่า เวลาเราย่อเข่าเนี่ย เข่าเราที่เรามองลงไปเนี่ย มันจะ อยู่ระดับเดียวกับ ปลาย นิ้วเท้านิ้วหัวแม่เท้านะครับ คือมันจะไม่ย่อมากเกินไปนะ ก็ย่อลงไปนิดหน่อยนะครับ แล้วก็หลังก็จะตรง แล้วก็แขนก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ แขนเนี่ยมันจะขนานอยู่ข้างลำตัวแบบนี้นะครับ แล้วก็ มันจะไม่ตกอย่างนี้นะครับ แล้วก็มันจะไม่เงยแบบนี้คือมันจะขนานกับ พื้นนะ ขนานกับพื้นห้องนะครับ แล้วรักษาระดับหลังให้ตรงเอาไว้นะครับ แขนที่ตกข้างลำตัวสองข้างเนี่ย มันจะไม่อยู่ชิดลำตัวมันจะอยู่ห่างจากลำตัวประมาณสักหนึ่งกำปั้นนะครับนี่ เราก็ยืนอย่างเงี้ย ติดต่อหายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆนะครับ เมื่อเรายืนติดต่อกันไปสัก5 นาที10 นาทีเนี่ยอาการปวดต่างๆก็จะเริ่มคลาย สมมติว่าถ้าเราปวดหลังแบบเฉียบพลันนะปวดแล้วก็มาทำเลยนะ ก็ โดยทั่วไปเนี่ยคือชั่วข้ามคืนเนี่ยก็สามารถที่จะหายปวดหลังได้นะครับถ้าทำได้ถึง30นาทีนะครับแต่ถ้าทำไม่ได้ถึง30นาทีก็ทำเป็น5นาที10นาทีต่อวันก็ได้แล้วค่อยๆเพิ่มเวลาขึ้นไป จนกระทั่งว่าอาการปวดนี้หายนะครับเราก็ยืนลักษณะแบบนี้ ยืนนิ่ง อยู่อย่างนี้นะครับ ติดต่อกัน5นาที10นาทีหรือมากกว่านะครับ มันก็จะช่วยในเรื่องของการแก้ปวดหลังได้นะครับ ถ้าเราดูจากด้านข้างก็จะเป็นแบบนี้นะครับจะย่อเข่านิดหน่อย ตัวก็ตรง แล้วก็ เราก็มองตรงไปข้างหน้านะครับ เข่าเนี่ยก็จะ ย่อลงในระดับแนวดิ่งก็จะ อยู่ในระดับเดียวกับ ปลายนิ้วหัวแม่เท้านะครับ แล้วก็แขนก็ขนานไปข้างลำตัวแบบนี้ คือแขนอยู่ลักษณะ อยู่ข้างลำตัวแล้วก็ไม่ชิดลำตัวทีเดียวห่างจากลำตัวนิดหนึ่งแล้วก็แขนก็ขนานไปกับ พื้นห้องแล้วก็ หน้าเราก็ตรงมองตรงไปข้างหน้านะครับแล้วก็ยืนแบบนี้ไป หายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆตามติดต่อกันไปสัก5นาที10นาทีหรือมากกว่านะครับ